สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เรื่องของอารมณ์กับชีวิตความเชื่อเนี่ยสองอย่างเนี้ยมันควรจะไปด้วยกันแบบไหน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องนี้เลยครับ มาดูข้อมูลสำคัญที่จะช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึก เพื่อให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตขึ้นไปอีกขั้นกันครับ น่าคิดนะครับว่าในชีวิตความเชื่อเนี่ยอารมณ์เป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูกันแน่ คือเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มา แต่ก็นะ หลายครั้งเลยที่มันกลับกลายเป็นตัวถ่วงซะงั้น เอ๊ะ มันยังไงกันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ มาดูกันที่ประเด็นแรกเลย อารมณ์เป็นของประทานหรือเป็นอุปสรรคกันแน่ เอาจริง ๆ นะครับ อารมณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆเลย พระเจ้าสร้างเรามาให้มีความรู้สึก แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราจัดการมันไม่ดีพอ มันก็กลับมาขวางทางความเชื่อของเราได้เหมือนกัน จะเห็นว่าสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกันแบบแยกไม่ออกเลยแหละครับ แล้วถ้าเราปล่อยไปล่ะ ถ้าเราไม่เคยเข้าใจที่มาที่ไปของอารมณ์ตัวเองเลย มันจะมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วราคานี้มันก็ส่งผลโดยตรงกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเลยด้วย มาดูกันครับว่าเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ มันเหมือนเราติดอยู่ในลูป วงจรเดิมๆที่หาทางออกไม่เจอ พอเราไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มาจากไหน เราก็จะตอบสนองแบบเดิมๆ อย่างเช่น ความโกรธที่ปะทุขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า สุดท้ายแล้วไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่พังนะครับ แต่การเติบโตฝ่ายวิญญาณของเราก็หยุดชะงักไปด้วย ข้อต่อมาคือการจมดิ่งอยู่กับความกังวลครับ พอเราจัดการกับความกลัวไม่ได้ สันติสุขในใจมันก็ค่อยๆ หายไปครับ การจะวางใจในพระเจ้าก็กลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็จมอยู่กับความกังวลนั่นแหละครับ จนความสงบสุขที่ควรจะมีในชีวิตความเชื่อ มันหายไปหมดเลย และสุดท้ายนะครับ ผลที่ตามมาก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาด การทำอะไรตามอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันมักจะพาเราไปในทางที่ไม่ดีเสมอ และมันก็ทำให้เราท้อใจ จนบางทีก็เผลอละเลยชีวิตความเชื่อไปเลยแบบไม่รู้ตัว แล้วก็วนกลับไปติดลูปเดิมๆอีก โอเค เราเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูทางแก้กันบ้างดีกว่า จริงๆ แล้วหัวใจสำคัญมันอยู่ที่การตระหนักรู้ในตัวเองนี่แหละครับ การเข้าใจอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของจิตวิทยาอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นวินัยฝ่ายจิตวิญญาณที่สำคัญมากๆเลย แล้วมันดียังไงล่ะ โอ้โห ประโยชน์เยอะเลยครับ คือมันทำให้เราเข้าใจตัวเองลึกขึ้น รู้เลยว่าจุดอ่อนฝ่ายวิญญาณของเราอยู่ตรงไหน พอเข้าใจตัวเองแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นด้วย และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ มันทำให้เรารู้ทันว่าความรู้สึกของเราเนี่ย มันอาจจะถูกใช้เป็นช่องทางโจมตีฝ่ายวิญญาณได้เหมือนกัน เอาละครับ มาถึงภาคปฏิบัติกันแล้ว เราจะมาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ซึ่งนี่คือเครื่องมือที่จับต้องได้เอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ เพื่อชีวิตความเชื่อที่แข็งแรงขึ้น ใช่เลยครับ มีทั้งหมด หก วิธีด้วยกัน เป็น หก วิธีที่จะช่วยให้เราจัดการอารมณ์ โดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเลย ไปดูกันทีละข้อเลยครับ วิธีแรกเลยนะครับ คือเราต้องจัดการไม่ใช่ถูกควบคุมโดยมัน พูดง่ายๆก็คือเราต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ กล้าที่จะมองมันตรงๆ ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร และเอาความรู้สึกทั้งหมดนั่นแหละครับ ไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องไปปฏิเสธมัน ซึ่งต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่ายอมรับเนี่ยมันคนละเรื่องกับกดข่มเลยนะครับ การพยายามทำเป็นไม่รู้สึกหรือกดมันเอาไว้เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย มีแต่จะแย่ลงด้วยซ้ำเพราะมันเหมือนเราสร้างกำแพงกั้นเรากับพระเจ้าเอาไว้ แล้วสุดท้ายเราก็จะใช้ชีวิตแบบสวมหน้ากาก ซึ่งโอ้โห อันตรายมากๆครับ วิธีที่ สอง อันนี้สำคัญมากคือเรื่องของลำดับครับลำดับที่ถูกต้องคืออะไร คือต้องเริ่มจากข้อเท็จจริง ซึ่งก็คือพระวจนะของพระเจ้าก่อน จากนั้นเราเลือกที่จะเชื่อในข้อเท็จจริงนั้น แล้วอารมณ์ของเรามันจะค่อยๆ ปรับตามมาเอง ห้ามทำกลับกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราเอาอารมณ์เป็นตัวตั้ง รับรองว่าความเชื่อของเราจะแกว่งไปแกว่งมาแน่นอน มาถึงวิธีที่ สาม อันนี้ดีมากๆเลยครับ การขอบพระคุณคือการเลือกไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันคือการฝึกให้เป็นวินัยเลยครับ ไม่ใช่การรอให้รู้สึกขอบคุณก่อนแล้วค่อยทำแต่เป็นการเลือกที่จะขอบคุณ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันจะไปเปลี่ยนมุมมองแล้วก็สร้างอารมณ์ดีๆให้เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ เชื่อเถอะครับว่าถ้าเราเริ่มมองหาสิ่งที่จะขอบคุณ เราจะเจอเสมอ วิธีที่ สี่ นะครับ อย่าสู้คนเดียว เราต้องหาพลังจากชุมชนครับ การแบกรับอารมณ์หนักๆไว้คนเดียวเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ แต่พอเราได้ระบายได้แบ่งปันกับคนในกลุ่มที่เราไว้ใจ โอ้โห ภาระที่ว่าหนักๆมันเบาลงเยอะเลย นี่แหละครับวิธีที่พระเจ้าทำงานผ่านพี่น้องของเรา โอเคครับ มาถึง สอง วิธีสุดท้ายซึ่งมันไปด้วยกันเลยนะครับ อย่างแรกคือให้เรามองอารมณ์เหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง แล้วพอมีสัญญาณเตือนปุ๊บ ข้อต่อไปก็คือให้เราเอาสัญญาณนั้นไปทูลถามพระเจ้าเลยว่า พระองค์กำลังจะบอกอะไรเราหรือเปล่า เราต้องใช้ทั้งการอธิษฐาน ใช้พระคัมภีร์ ใช้คำปรึกษาจากคนที่มีปัญญาช่วยกันแยกแยะ แต่ย้ำอีกทีนะครับ ห้ามใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเป็นตัวนำทางเด็ดขาด มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่การกำจัดอารมณ์ให้หมดไปนะทำไม่ได้หรอกครับ แต่การเรียนรู้ที่จะก้าวข้ามมันไปสู่ความจริง คือใช้อารมณ์เป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยชี้ทาง แต่ไม่ใช่แผนที่ที่จะพาเราไปถึงจุดหมาย ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพรวมง่ายๆเลยนะครับ ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แข็งแรงเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็คือการยอมรับความรู้สึก การยึดความจริงเป็นหลัก การเลือกที่จะขอบคุณ การพึ่งพาคนอื่นในชุมชน แล้วก็การแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า มันคือการที่เราไม่ยอมให้อารมณ์มาเป็นนายเราอีกต่อไป แต่ใช้อารมณ์เป็นตัวชี้ให้เรากลับไปหาความจริงของพระเจ้าเสมอ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าทุกวันนี้อารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในใจเรา มันกำลังชี้ไปทางไหน มันกำลังดึงเราเข้าใกล้พระเจ้า หรือกำลังดึงเราออกห่างจากพระองค์กันแน่